อะไรนะ เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ องค์ชายมีสัญญาแต่งงานกับจุนจิ๋วจริงๆงั้นเหรอ ฮึม เฝิงเทียนกิ นี่คุณ ฉันไม่ชอบการแสดงแบบนี้ของคุณเลย คุณจุน ถ้านายท่านอยู่ตรงนี้ ต้องลากคุณออกไปจากที่นี่โดยเร็วแน่ๆเลย เฮ้ย แค่คิดก็น่ากลัวแล้ว คุณจุน เดี๋ยวรอก่อน ฉันกลับมาที่นี่เพื่อต้องการหย่า ไม่ได้กลับมาทำตามสัญญาอะไรนั่น ฮะ คุณว่าอะไรนะ ไม่แต่งงานกับฉันงั้นเหรอ ประการที่หนึ่ง ไม่ได้เรื่อง ประการที่สอง โง่ ประการที่สาม ไม่มีประโยชน์ ที่ฉันไม่แต่งงานกับคุณ เพราะฉันไม่ได้รักคุณ ปัญหาคือคุณขี้เหร่เกินไป และไม่ได้เรื่องอะไรเลย ชิ จุนหยุนซือ รักคุณมาก ไม่ใช่หรอ แต่งงานกับเธอสิ แล้วยกเลิกสัญญากับฉันซะ อืม จุนเจล คุณคิดว่าคุณเป็นใครกัน สัญญานี้มอบให้โดยปู่ของจักรพรรดิ คุณคิดจะปฏิเสธงั้นเหรอ ไม่มีทาง คุณต้องแต่งงานกับฉัน โอ้ คุณไม่เห็นด้วยกับการหย่าร้างครั้งนี้เลยเหรอ คุณต้องแต่งงานกับฉัน คุณคือเจ้าหญิงของวันนี้ หืม มาสั่งฉันงั้นเหรอ คงอยากตายสินะ ฮะ จุนเจียวอยากจะฆ่าฉันจริงๆงั้นเหรอ เธอกล้าดียังไง เอ๊ะ ชายชราที่ร้านอาหารนั่น ฮะ คุณ คุณ คุณคือ คุณปู่ของจักรพรรดิ อืม คุกเข่าลง คารวะ คุณปู่ของจักรพรรดิ ฉันไม่ได้เห็นจักรพรรดิ ฉันได้เห็นจักรพรรดิสูงสุดด้วย เขาชื่อ เฟิงหยูเป็นปู่ของจักรพรรดิ นักจิตวิญญาณระดับเจ็ด เขาก่อตั้งอาณาจักรเทียนจง ด้วยชื่อเสียงที่เกรี้ยวกราดเป็นตำนานของอาณาจักรเทียนจง เขาเดินทางไปทั่วครั้งสุดท้ายที่เขากลับมา เขาทำสัญญาให้จุนจิ๋วแต่งงานกับเฝิงเทียนกิ ที่ฉันให้จุนจิ่วแต่งงานกับแก เพราะเธอเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นราชินีในอนาคตของประเทศที่ฉันสร้างมากับมือ แต่ดูเหมือนเจ้าชายองค์นี้จะไม่คู่ควรกับจุนจิ่วเอาซะเลย เนื่องจากจุนจิ่วต้องการหย่าร้าง ถ้างั้นการแต่งงานจะเป็นโมฆะตั้งแต่ตอนนี้ไป ฮะ คุณปู่จักรจักรพรรดิ อืม ครอบครัวจุนของคุณนี่จริงๆเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่เขานะ ฉันเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าๆหรอกนะ แต่จำไว้ว่าอย่าทำอะไรที่มันเป็นเรื่องอีก ไม่งั้น ฉันไม่ปล่อยเอาไว้แน่ คิดว่าคงมีแค่ตระกูลหยุนเท่านั้นที่จะพึ่งพาและไว้ใจได้ ขอประทานอภัยด้วยฝ่าบาท ไม่คิดเลยว่า เฟิงเสี่ยวขู่จะทำลายตระกูลจุนเพื่อจุนจิ๋ว เพราะจุนจิ๋วเป็นลูกสาวของคนคนนั้นสินะ โอ้ เสี่ยวจิ๋ว <laughs> หืม ฉันจากไปกว่าสิบปีแล้ว มีใครรังแกคุณหรือเปล่า บอกมาสิ ฉันจะล้างแค้นให้คุณเอง <laughs> แย่แล้ว ถ้าเฟิงเสี่ยวรู้เรื่องเกี่ยวกับจุนจิ๋วในหลายปีที่ผ่านมา ครอบครัวจุนต้องจบแน่ๆ อ่า ดูเหมือนตระกูลจุนจะกลัวเฟิงเสี่ยวคนนี้มาก ปล่อยให้มี ปล่อยให้มีดนี้คล้องคอ พวกเขาอยู่แบบนี้ทั้งกลางวันกลางคืน ทำให้พวกเขาหวาดกลัวตลอดเวลาดีกว่าการฆ่าซะทีเดียวให้จบ ขอบคุณ แต่คนอย่างฉันจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมารังแกง่ายๆแน่ ปรมาจารย์หยุน หยุนเฉียว เรากลับกันเถอะ หรือคุณจะอยู่ร่วมงานเลี้ยงวันเกิดต่อไป ฉันจะไปทุกที่ที่คุณจุนไป ฉันจะอยู่ข้างๆคุณ ถ้างั้นฉันขอตัวลากลับก่อน เราด้วย ขอตัวกลับก่อน ขอตัวกลับก่อน ลาก่อน อะไรกัน ตอนนี้ครอบครัวจุน จะโกรธไหม กลับกันเถอะพวกเรา คุณไม่เห็นเหรอจักรพรรดิสูงสุดยืนอยู่ที่นี่ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจตระกูลจุนเอามากๆ ครอบครัวจุนจบแล้ว หากจุนจิวไม่เอาเรื่องคุณ ฉันก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก การแต่งงานถูกยกเลิกไปแล้ว ฉันจะชดเชยให้คุณแทนก็แล้วกัน แต่ฉันกับองค์ชายเรารักกัน ควรที่จะจัดงานแต่งงานให้เร็วที่สุดนะเพคะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ คนอย่างเธอไม่คู่ควรได้แต่งงานกับองค์ชาย ถ้าคุณยังอยากที่จะเป็นองค์ชายอยู่ คุณต้องไม่แต่งงานกับเธอ คุณจุนดูเหมือนว่าจักรพรรดิสูงสุดจะปกป้องคุณมาก ทำไมคุณถึงไม่แก้แค้นพวกเขาล่ะ ไม่จำเป็น การทำลายตระกูลจุนไม่ใช่เรื่องยาก ขึ้นอยู่กับว่าฉันจะทำลายมันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ถ้าคำพูดคนอื่น เป็นคำพูด เป็นคนพูด ฉันคงคิดว่ามันไร้สาระมากๆ แต่ แต่คำพูดนี้ คุณจูนเป็นคนพูด ฉันว่าเธอน่ากลัวจริงๆ เสี่ยวเจียวรอก่อน ฉันอยากคุยกับเธอหน่อย เราไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีแล้วนะ ชายชราคนนี้น่ารำคาญจริงๆเลย แต่เขาเป็นห่วงเจ้าของร่างเดิมมาก แต่นั่นมันเจ้าของร่างเดิมไม่ได้เป็นห่วงฉันสักหน่อย ฮึ ฉันจะบอกเฟิงเสี่ยวดีไหมว่าเจ้าของร่างเดิมเธอตายไปแล้ว ร้านอาหารว่านเจีย ในที่สุดก็มาถึงร้านอาหารกับจักรพรรดิสูงสุด คุณมีอะไรก็พูดมาเลย เสี่ยวเจียวเรียกฉันว่าคุณปู่ได้ไหม เอิม เรียกว่าคุณปู่งั้นเหรอ คุณปู่เป็นถึงจักรพรรดิสูงสุดเชียวนะ และก็เป็นคุณปู่ของคุณอีกด้วย เมียว ฉันคงเรียกคุณว่าคุณปู่ไม่ได้ เพราะฉันไม่รู้จักคุณและไม่เคยเห็นคุณมาก่อน ฮะ แล้วคุณสามารถบอกฉันเกี่ยวกับพ่อแม่ของฉันได้หรือเปล่าล่ะ โอ้ คุณหมายถึงตระกูลจุน จุนวูเย่ใช่ไหม เขา เขาเป็นคนดีมาก มีความชอบธรรมและเที่ยงธรรม เขาเป็นนักรบที่เก่งกาจ เขาเป็นชายหนุ่มที่ดีมาก แต่น่าเสียดายที่เขามาจากไปเร็วเกินไป เอ๊ะ แล้วแม่ของฉันล่ะ แม่ของเธอสวยมาก อ่อนโยน ฉลาด และมีไหวพริบ เธอรักพ่อของคุณมาก คุณคือดวงใจของพ่อและแม่ คุณ เสี่ยวเจียว คุณเหมือนแม่คุณมาก ทั้งสวยและฉลาด <laughs> แม่ของคุณเป็นคนดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย เดิมทีฉันอยากได้เธอมาเป็นลูกสะใภ้แต่เธอตกหลุมรักพ่อของคุณ พ่อของคุณก็ไม่แพ้กัน เขายอมสละชีวิตเพื่อแม่ของคุณ พวกเขามีความรักที่แท้จริงให้กันและกัน อ่า เมียมีอะไรเหรอ จุนวูเย่ไม่ได้แต่งงานกับภรรยาของเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต แล้วมันจะเรียกว่าความรักระหว่างสามีและภรรยาได้ยังไงกัน จริงสิ ฉันลืมคิดถึงสิ่งนี้ไปเลย ฉันอยู่ในบ้านของตระกูลจุนมาตั้งแต่เด็ก แต่ฉันไม่เคยได้ยินใครพูดถึงพ่อแม่ของฉันเลย แม้ว่าจะมีคนพูดบ้าง แต่พวกเขาก็ด่าว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องตาย เสี่ยวจิว ในความทรงจำของฉัน ฉันเป็นเจ้านายคนที่สามของตระกูลจุน ลูกสาวของจุนวูเย่ แต่แปลกตรงที่ฉันเกิดในเดือนกันยายน ซึ่งจากระยะเวลาที่ฉันเกิดห่างจากที่พ่อฉันเสียชีวิตไปแล้วตั้งสี่เดือน ดังนั้นคำตอบคือ จุนวูเย่คนที่ตายไปแล้วจะทำให้ผู้หญิงท้องได้ยังไง ฮะ ทำไมฉันคิดไม่ถึงเรื่องนี้เลย ตระกูลจุนไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริงของฉัน ดังนั้นสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับความรักของสามีและภรรยา มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย ฉันไม่ใช่ลูกสาวของจุนวูเย่ พ่อของฉันไม่ใช่จุนวูเย่ เออ เสี่ยวจิว เจ้าฉลาดกว่าพ่อแม่ของเจ้า โอ้ ขอบคุณสำหรับคำชม เดี๋ยวก่อน เสี่ยวจิว ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงปิดบังฉันความจริงกับฉัน และบอกฉันว่าฉันเป็นลูกของจุนวูเย่ แต่มันก็ไม่สำคัญกับฉันอีกแล้ว ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับพวกเขา และฉันก็ไม่สนใจพวกเขา ปัญหาที่ผ่านมามันจบแล้ว ลาก่อน เมียว ฉันเออมัก เอ๊ะ ทำไมฉันขยับไม่ได้เลย คุณจูน ฮะ ทำไมเธอยังไม่ออกมา เสี่ยวจิว มันเป็นความผิดของฉันเอง แต่คุณจะปฏิบัติกับพ่อแม่ของคุณแบบนี้ไม่ได้นะ พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม พ่อของคุณมีศัตรูที่น่ากลัวมาก เขากลัวว่าหลังจากที่พวกเขาตายไปแล้ว ศัตรูจะมาล้างแค้นคุณ จึงฝากคุณไว้กับฉัน ฉันจึงต้องแสร้งให้คุณมาเป็นลูกของจุนวูเย่ เพื่อให้คุณเติบโตขึ้นมาอย่างปลอดภัย เสียดาย ที่ฉันต้องรีบจากไปจากที่นี่ในตอนนั้นไม่งั้น ฉันจะพาคุณไปด้วยแน่นอน ดูแลตัวเองนะ ไอ้จุนส่งเทียน พวกมันโกหกฉัน มันสาบานว่าจะเลี้ยงดูคุณให้ดี แต่พวกมันกลับคิดฆ่าคุณ เรื่องนี้ไม่น่าให้อภัยอย่างยิ่ง เออ ฉันคิดว่าคุณจะเติบโตมาท่ามกลางความรัก แต่ฉันคิดผิด เสี่ยวจิว ฉันขอโทษ ให้ฉันชดเชยให้คุณได้ไหม คุณอยากให้ฉันทำอะไรให้คุณไหม นี่คือความต้องการของคุณงั้นเหรอ ฮะ เสี่ยวจิว นี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไร ที่คุณไม่พาฉันไปด้วย เพราะร่างกายของคุณถูกพิษอีก ไม่นานคุณก็ต้องตาย คุณเลยไม่พาฉันไป คุณต้องหาทางช่วยชีวิตตัวเองก่อน จึงฝากฉันไว้กับตระกูลจุน ฮะ นี่เสี่ยวจิวเธอรู้ได้ยังไงกัน ที่คุณกลับมา ตอนนี้ เพราะว่าคุณกำลังจะตาย คุณเลยอยากเห็นหน้าฉันอีกครั้ง ที่ฉันพูดนั่นถูกไหม <laughs> เสี่ยวจิวพูดถึงเรื่องอะไรกัน คำพูดของคุณ หลอกลวงฉัน ว่าฉันเป็นลูกสาวของจุนวูเย่ ฉันถูกวางยาก่อนที่ฉันจะจากไป คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันถูกวางยาและรู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังจะตาย ฉันเป็นหมอนะ แค่คุณแตะไหล่ฉัน ฉันก็รู้สึกได้แล้ว จิบ ชีพจรของคุณมันบ่งบอกได้ <laughs> เจ้านายของฉันเก่งที่สุดจริงๆเลย จุนจิ่วสามารถรู้สภาพร่างกายของผู้ที่มาสัมผัสได้ โดยไม่ต้องจับชีพจร และอีกอย่างที่ทรงพลังที่สุดของเธอคือ พลังทางจิตของเธอ ตอนที่เฟิงเสี่ยวมาจับที่บ่าของฉัน ฉันก็ตามเฟิงเสี่ยวเข้าไปร่างกายของเขา และเจอกับพิษบนร่างกายของเฟิงเสี่ยว พิษนี้อยู่ในร่างกายของเขามานานกว่าสิบปีแล้ว และด้วยเหตุผลที่ตามมาจึงไม่ยากที่จะสรุปได้ว่าทำไมเฟิงเสี่ยวถึงต้องทิ้งฉันไว้อย่างโดดเดี่ยว ดูเหมือนว่าอาจารย์ต้องการที่จะช่วยเฟิงเสี่ยวงั้นเหรอ ถ้าคุณจะชดเชยให้ฉัน ฉันขอให้คุณทำสิ่งเดียวเท่านั้น อะไรเหรอเสี่ยวจิว พูดมาเลย ไม่ว่าคุณต้องการอะไร ฉันจะหามาให้คุณทุกอย่าง นั่งลง ส่งมือมา เอ๊ะ จับชีพจร เสี่ยวจิวเป็นยังไงบ้าง เอิม ฉันต้องการสิ่งตอบแทน ฉันขอแค่ให้ฉันได้รักษาคุณ บ้านตระกูลจุน ฉันต้องได้แต่งงานกับองค์ชายเท่านั้น เขาทำให้ฉันต้องอับอายต่อหน้าผู้คน คุณปล่อยให้เขาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง สุเอ๋อ แต่เราไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของจักรพรรดิได้นะ จักรพรรดิสูงสุดยังอยู่ที่เมืองนี้ด้วย และตระกูลจุนของเรากำลังจะหายไป ยังไงคุณก็ตั้งแต่งงาน ยังไงคุณก็แต่งงานกับองค์ชายไม่ได้ ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฉันต้องแต่งงานกับองค์ชายเท่านั้น ฉันได้ยินมาว่าจะมีการคัดเลือกของห้านิกายเร็วๆนี้ด้วย ถ้าฉันถูกคัดเลือก ฉันจะไม่ได้แต่งงานกับเฟิงเทียนกินะ อะไรนะ นี่คือความจริง ฉันภูมิใจมาก ที่ฉันเป็นเด็กผู้หญิงที่น่าใฝ่ฝันในตอนนี้ ฉันจะเข้าสู่ห้านิกาย และจากนั้นฉันก็จะเป็นศิษย์ของห้านิกายจักรพรรดิก็จะไม่สามารถบังคับฉันได้อีก คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะถูกเลือก ใช่ ฉันต้องทำให้ได้ เพื่อที่จะฆ่าจุนจิ๋วและแก้แค้นมัน พระราชวังขององค์ชาย ถ้าคุณไม่แต่งงานกับจุนจิ๋วในปีนี้ตำแหน่งขององค์ชายจะเปลี่ยนไป พ่อ นี่คือคำสั่งของคุณปู่ เฟิงเซียว ต้องการยกเลิกตำแหน่งองค์ชายของฉันเพื่อจุนจิ๋วงั้นเหรอ ฉันเป็นหลานชายของเขานะ แต่จุนจิ๋วเป็นคนนอก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ใช่ คุณเป็นองค์ชายแต่โลกนี้ไม่ใช่ของคุณ ตราบใดที่คุณปู่ยังอยู่ในอาณาจักรเทียนจงนี่ คำสั่งของท่านถือเป็นที่สิ้นสุด แทนที่คุณจะต่อต้านกลับไปหาวิธีทำให้ท่านพอใจจะดีกว่าไหม การแต่งงานกับจุนจิ๋วเท่านั้นที่จะทำให้คุณปู่พอใจ แต่การแต่งงานกับจุนหยุนซือจะทำให้คุณปู่โกรธ อะไรนะ นี่คุณยังอยากจะแต่งงานกับจุนหยุนซืออีกอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง จุนเจียวดูถูกและเยาะเย้ยข้า ทุกคนในอาณาจักรรับรู้กันทั่ว แล้วแบบนี้ยังจะให้ข้าแต่งงานกับจุนจิ๋วอีกงั้นเหรอ พ่อ ไม่ต้องการให้คุณปู่อยู่ที่อาณาจักรนี้ใช่ไหม ถึงอยากให้ฉันแต่งงานกับจุนจิ๋ว เพราะถ้าฉันแต่งงานกับจุนจิ๋วแล้ว คุณปู่คงไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่คุณจะแต่งงานกับจุนจิ๋วได้ยังไง ในเมื่อคุณปู่ให้เธอหย่ากับคุณไปแล้ว พ่ออย่าลืมสิ ผู้หญิงทุกคนอยากมีสามีที่เพียบพร้อมกันทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้เธอแข็งแกร่งมาก ถ้าฉันได้แต่งงานกับเธอ ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาเลย นี่คุณคิดจะ พ่อก็รู้ว่าตอนนี้ฉันยังแตะต้องจุนจิ๋วไม่ได้ ฉันอยากขอร้องให้พ่อส่งจดหมายไปหาคุณปู่ให้หน่อย อีกไม่นานที่เทียนซ่งกำลังจะเปิดเรียน จุนจิ๋วเป็นหมอเธอควรจะเข้าเรียนที่นี่ เมื่อจุนจิ๋วไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณปู่ ข้าก็จะมีโอกาสมากขึ้น อืม พ่อ คุณปู่ออกไปพเนจรที่โลกภายนอกมาตั้งนานแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว มีเพียงจุนจิ๋วคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คุณปู่หมดห่วงได้ ตกลง จุนจิ๋ว เธอไม่พ้นมือฉันแน่ <laughs> จุนจิ๋วจะเป็นราชินีของฉัน ส่วนจุนหยุนซือก็จะเป็นพระสนมของฉัน <laughs> หนึ่งราชินีกับหนึ่งพระสนมที่งดงาม ไม่มีใครจะมีความสุขมากกว่าฉันอีกแล้ว <laughs> เจ็ดวันต่อมา ปัก เออ เสี่ยวเจียว ปู่รู้สึกว่าวันนี้ร่างกายดีขึ้นมากแล้ว ไม่ต้องกินยาก็ได้มั้ง <laughs> ไม่ได้ ฮะ ตั้งแต่ฉันเข้ามาอยู่ที่นี่ ฉันก็เห็นองครักษ์ของเสี่ยวจิวกระโดดขึ้นลงวิ่งหนีแมวเสี่ยวหูนั่นทุกวันเลย องครักษ์เหล่งหยวนคนนี้ถึงจะอายุยังน้อย แต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นไร้ที่ติที่สิ้นสุดจริงๆ เขาอาจจะเก่งกว่าฉันด้วยซ้ำไป เขาเป็นแค่องครักษ์ที่อาจารย์ของเสี่ยวจิ๋วทิ้งไว้จริงๆงั้นเหรอ ว้ากเมียว อาจารย์ของเสี่ยวจิ๋วเขาเป็นใครกัน แล้วเสี่ยวจิ๋วต้องเรียนอะไรกับเขา อืม ด้วยฝีมือระดับปรมาจารย์เช่นนี้เอง เสี่ยวจิ๋วถึงมั่นใจว่าจะรักษาพิษของฉันได้ โอ้ ใช่แล้ว เสี่ยวจิ๋วดูนี่สิ นี่คืออะไร จดหมายแนะนำตัว ปูเป็นคนเขียนเองสำหรับให้คุณไปที่เทียนส่ง ปิ้ง คุณเป็นหมอหรือนักจิตวิญญาณระดับสอง คุณควรไปที่เทียนส่งเพื่อศึกษา ที่นั่นคุณจะมีเพื่อนมากมาย ถ้าจักรพรรดิไม่ได้ส่งจดหมายมา ฉันคงลืมมันไปแล้ว คุณจะไปด้วยงั้นเหรอ เสี่ยวจิวไปโรงเรียนเดี๋ยวปู่จะไปกับคุณด้วย ก็ปู่เป็นห่วงคุณ ถ้าไม่มีใครมาทำร้าย ถ้ามีใครมาทำร้ายคุณแล้วก็คิดดูสิ ปู่ต้องคอยดูแลคุณ ยังไงซะที่เซียนซ่งก็ขอร้องให้ปู่ไปเป็นครูอยู่เสมอเสมอ เอิม ฉันขอคิดดูก่อนนะ แต่ก็ดีนะถ้าคุณไปด้วย ฉันก็จะได้ดูแลคุณให้ดื่มยาได้ตรงเวลา ผึบ เฮ้อดื่มยางั้นเหรอ โอ้ ไม่นะ บ้านของจุนจิ๋ว ฮะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมียว เมียว <laughs> เสี่ยวหู แกนี่มันน่ารักจริงๆเลย เสี่ยวหู ดูเหมือนว่าฉันจะเจอปัญหาในการฝึก หืม ฉันฝึกมาจนผ่านระดับสองแล้วก็จริง พลังวิญญาณในในตันเถียนแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่ฉันไม่มีความรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นเลย คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไรกันเสี่ยวหู เมียวเมียวเสี่ยวหูไม่เข้าใจเหมือนกัน เสี่ยวหูจะไปไหน แต่เสี่ยวหูรู้อยู่ว่ามีใครที่จะบอกเราได้ พุบ บุ้ม แมวตัวนั้นทำอะไร แมวตัวนั้นอะไรอะไรก็ไล่ล่าฉัน ฉันเกลียดมันจริงๆ ฉันไม่อยากพูดด้วย มีอะไรอีก เมียว เออ เจ้าแมวเหม็นตัวนี้ ถ้าไม่ติดที่คุณจุนนะ เล่งหยวนเขาก็เป็นนักจิตวิญญาณ ถามเขาได้จริงๆ เอ๊ะ คุณจุน มีอะไรหรือเปล่า นั่งลงก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะถาม ฮะ ฉันทำอะไรให้คุณจุนไม่พอใจงั้นเหรอ เออ หืม คุณจุนมีอะไรก็เชิญพูดมาได้เลย <laughs> ถ้าเจ้านายรู้ว่าฉันเข้ามาที่ห้องของคุณจุนตอนดึกๆแล้วก็ ต้องถอยให้ห่างอย่างเร็วๆ เออ ว่ายังไงครับ เออ สิ่งนี้ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ แต่คุณจุนมีพรสวรรค์สูงมาก ดังนั้นคุณไม่น่าจะมีปัญหาในขั้นตอนนี้ได้นะ ฉันคิดว่าคุณต้องการคนสอนโดยทั่วไป คุณต้องมีครูเมื่อคุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณครั้งแรก มีเหตุผลงั้นคุณนั่นแหละที่ต้องสอนฉัน ฮะ ฉันไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันแค่มีหน้าที่จุดไฟและฆ่าคนเท่านั้น ฉันสอนคุณจุนไม่ได้ ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่อีกนาน คุณจุนต้องไปเรียนได้แล้ว ที่เทียนซ่งมีโรงเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันได้ยินมาว่าที่นั่นเป็นสถานที่สำหรับฝึกปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณ น่าจะมีคนช่วยคุณได้ จริงสิ เมื่อวานตอนกลางวันเฟิงเสี่ยวเหมือนจะพูดถึงที่เทียนซ่งนี่ด้วย ไปเรียนก็ดีเหมือนกัน การจะเป็นปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดี ถ้ามีครูสอนก็คงจะช่วยฉันได้มาก แวบ ฮะ นี่ฉันน่ากลัวขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงของเจ้านาย โรงเรียนเทียนซ่งงั้นเหรอ ฉันยังไม่รู้เลยว่าโรงเรียนในโลกนี้หน้าตาเป็นยังไง ว้าย นั่นไงเธอ ลูกชายคนรองของตระกูลหยุน คุณจุน ถึงแล้ว นี่ไงเทียนซ่ง คุณรออยู่ที่นี่ก่อน ฉันจะไปลงทะเบียนให้